สวัสดีจ้าแม่สินจ้าทักทายเช้าวันพุธที่ สิบเก้า พฤศจิกายนนะคะ ทุกคนก็มาอัปเดตข้อมูลข่าวที่เกี่ยวข้องกับทองคำสถานการณ์ราคาทองคำวิเคราะห์ทองคำและรายงานราคาทองก่อนเปิดตลาดเช้าวันนี้ เช้าวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน ปี สองห้าหกแปด ราคาทองในประเทศช่วงกลางวันปรับตัวลงจากวันก่อนหน้า ระหว่างวันมีการสร้างระดับต่ำสุดที่บริเวณ หกหมื่นหนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองคำ สูงสุดที่บริเวณ หกหมื่นสองพันหนึ่งร้อย บาทต่อบาททองคำ ของทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เงินบาทเคลื่อนไหวระหว่างบริเวณ สามสิบสองจุดสี่หนึ่งแปด ถึง สามสิบสองจุดสี่เก้าแปด บาทต่อหนึ่งดอลลาร์ ภาพรวมทองคำสปอตช่วงกลางวันเคลื่อนไหวสลับขึ้นลง โดยทองคำได้รับแรงกดดันจากการแข็งค่าของสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐ จากความหวังต่อการปรับลดอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐเฟดในการประชุมประจำเดือนธันวาคมลดลงหลังประธานธนาคารกลางสหรัฐเฟดและเจ้าหน้าที่เฟดหลายท่านส่งสัญญาณระมัดระวังต่อการผ่อนคลายนโยบายเพิ่มเติม ส่งผลให้นักลงทุนปรับลดโอกาสที่ธนาคารกลางสหรัฐเฟดจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยลง ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ในการประชุมประจำเดือนธันวาคมเพียง สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ จากระดับ หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา ขณะที่ทองคำนะคะได้รับแรงหนุนหลังสหรัฐเปิดเผยข้อมูลผู้ขอรับสวัสดิการว่างงานรายสัปดาห์ออกมาสูงกว่าคาดการสะท้อนตลาดแรงงานที่อ่อนแอ ซึ่งจะเป็นปัจจัยสนับสนุนให้ธนาคารกลางสหรัฐเฟดปรับลดอัตราดอกเบี้ย ขณะที่นักลงทุนจับตาการเปิดเผยข้อมูลเศรษฐกิจที่สำคัญของสหรัฐเพิ่มเติมและการแสดงความคิดเห็นของกรรมการเฟดเพื่อหาสัญญาณบ่งชี้ทิศทางอัตราดอกเบี้ยของเฟดต่อไป ขณะที่ทองคำได้รับมุมมองเชิงบวกจากการรายงานของ ซี เอ็น บี ซี ที่รายงานว่าอินเดียซึ่งเป็นหนึ่งในประเทศผู้บริโภคทองคำรายใหญ่ที่สุดของโลก มีการนำเข้าทองคำเพิ่มขึ้นเกือบ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ในเดือนตุลาคม จากความต้องการช่วงเทศกาลรวมถึงแรงหนุนในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยจากความเสี่ยงทางภูมิศาสตร์ที่ยังคงอยู่สำหรับราคาทองก่อนเปิดตลาดเช้าวันนี้นะคะ เช้าวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน ปี สองห้าหกแปด อ้างอิงราคาของวันที่ สิบแปด นะคะ ซึ่งตลอดทั้งวันมีการประกาศราคาออกมาจากสมาคมค้าทองคำทั้งหมด ยี่สิบสี่ ครั้งด้วยกัน ราคาครั้งที่ ยี่สิบสี่ เป็นราคาก่อนที่จะปิดตลาดในช่วงเย็น และเป็นราคาก่อนที่จะเปิดตลาดในช่วงเช้าของวันนี้ เช้าวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน ปี สองห้าหกแปด ทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ซื้อ หกหมื่นสองพัน บาท ขาย หกหมื่นสองพันหนึ่งร้อย บาท ทองรูปพรรณ เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ซื้อ หกหมื่นเจ็ดร้อยหกสิบเอ็ด บาท ยี่สิบแปด สตางค์ ขาย หกหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำ สรุปรวมนะคะของวันที่ สิบแปด ราคาเป็นลบไปที่ หกร้อยห้าสิบ บาท แม่สินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำมาณที่นี้ด้วยนะคะ ก็ต้องรอติดตามนะคะว่าเปิดตลาดนะคะจะเป็นยังไงบ้างแม่สินก็จะมาอัปเดตให้รับชมรับฟังนะคะยังไงนะคะก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่สินด้วยนะคะ ขอบคุณทุกการตามรับชมแล้วพบกันคลิปถัดไปนะคะ ขอบคุณค่ะ